ค่ะคุณเศรษฐคุณและคุณผู้ชมคะปลากรายที่เห็นอยู่นี้ซึ่งชาวบ้านเขาเพิ่งหาได้จากแม่น้ำโขงในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะปลากรายตัวนี้จะถูกนำไปแปรรูปเพื่อนำไปทำส้มปลากรายนะคะซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าใช้สูตรดั้งเดิมค่ะส่วนขั้นตอนและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะปลากรายหรือปลาตองตัวโตๆที่เห็นอยู่นี้เป็นปลาที่ชาวประมงพื้นบ้านหาได้จากแม่น้ำโขงเขตตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ ซึ่งมักจะหาได้ในช่วงฤดูน้ำหลากก่อนที่ชาวประมงจะนำไปขายให้กับตลาดปลาเพื่อนำไปทำเป็นอาหารพื้นบ้านรวมทั้งแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารค่ะ ส้มปลากายก็เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปและเป็นของฝากที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของจังหวัดนครพนมค่ะ ขั้นตอนการทำส้มปลากายก็ไม่ยุ่งยาก แต่ว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับของการทำส้มปลากายของชาวตำบลดงขวางนั่นก็คือการโขลกด้วยมือเพื่อให้ได้เนื้อปลากายที่เหนียวและนุ่มรวมทั้งไม่ใส่วัตถุกันเสียอีกด้วยค่ะ
เฮาก็ขูดเนื้อปลาของเฮานี่แหละ ไว้ก่อนอันดับแรกแล้วก็ ตำกระเทียมให้ละเอียด
ค่ะ
แล้วก็เกลือแล้วก็ข้าวนึ่งที่เฮาแช่ไว้ค่ะ
ข้าวนึ่งมันจะช่วยยังไงคะ
จะช่วยให้ทำให้เหนียวขึ้น
ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
ให้มี รสชาติกลมกล่อมในข้าวนึ่งนี่ก็หลายเติบนะคะ
ค่ะยังไงต่อคะแม่ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปแล้วเราก็ ตำให้ละเอียดนี่แหละ
ใช้เวลานานไหมคะในการตำ
ประมาณ30 นาทีจ้ะ
30 นาทีเลยเหรอ ครกหนึ่งจะได้สักกี่ห่อคะแม่
ครกหนึ่งประมาณโลหนึ่งก็ได้ประมาณ ถึง40 ห่อ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราใช้เวลาโขลกปลากรายนานกว่าครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ปลากรายในลักษณะนี้แหละค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นของการห่อนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มห่อกันเลยค่ะ เนื้อปลากาย 1 กิโลกรัมจะทำส้มปลากายได้ 40 ห่อ ซึ่งแต่ละวันป้าอมราจะต้องใช้เนื้อปลากายวันละ 4-5 กิโลกรัมค่ะ ส่วนราคาขายก็ตกเพียงห่อละ 10 บาทเท่านั้น
ต้นทุนก็ประมาณ 400-500
400-500ขายได้ประมาณเท่าไหร่คะต่อรอบต่อวัน
ขายได้ประมาณต่อวัน 1,000
1,000 กว่าบาท
จ้า
ก็เฉลี่ยวันละ500อะเนาะ
จ้า
ส้มปลากายที่มีขั้นตอนและวิธีการทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก และเน้นการทำแบบดั้งเดิม ทำให้ส้มปลากายของชาวตำบลดงขวางได้รับความนิยมจากผู้บริโภค หากคุณผู้ชมอยากลิ้มรสความอร่อยของส้มปลากายแม่น้ำโขง ก็แวะมารับประทานและเลือกซื้อเป็นของฝากจากเมืองนครพนมได้ค่ะ